ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
ธนาคารกสิกรไทยสวัสดีค่ะ ทางธนาคารตรวจพบความผิดปกติของบัญชี
เฮ้ย
กรุณากด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ ธนาคารกสิกรไทยสวัสดีค่ะ ทางธนาคารตรวจพบความผิดปกติของบัญชี กรุณากด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่
ธนาคารกสิกรไทยสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดต่อข้อมูลด้านใดคะ
อย่างนี้ค่ะ คุณขา ดิฉันจะขอร้องเถอะนะ อย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเลย
ค่ะดิฉันฟังอยู่ค่ะ
เออ
คุณคะ
ประกอบสัมมาอาชีพเถอะนะ ขอร้อง อย่าเป็นมิจฉาชีพเลยไม่ดีหรอกนะหนูนะ
คุณคะ
ขอร้องเถอะ
ปากมีปากเดียวหูมีสองหูรบกวนฟังคนอื่นบ้างนะคะ
อืม ปากมีปากเดียวนะ แต่ปากทำความเสียหายคนอื่นเยอะมากเลยหนูนะ อย่าทำเลยบาปกรรมนะลูกนะ นะ ขอร้อง
คุณลูกค้าคะถ้ามาอย่างเต็มใจนะคะถ้าดิฉันมาอย่างเต็มใจ หรือไม่ได้ถูกหลอกมาคุณมีสิทธิ์ด่าฉัน ได้เต็มที่ค่ะ
แต่นี่คุณถูกหลอกเหรอคะ คุณถูกหลอกไปทำเหรอคะ คุณจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ถ้ามาแล้วรู้ว่าจะต้องโทรไป ถ้ามาแล้วต้องรู้ว่าต้องโทรไปหลอกพ่อหลอกแม่หลอกคนที่บ้านตัวเองนี่คุณอยากมาไหมคะ
อืม มันไม่รู้สิเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่คุณมาถึงคนคุณก็ว่าคนอื่นแล้ว
คนที่ ใช่ต้องว่าค่ะ เพราะว่าคุณกำลังทำหน้าที่ที่มันผิดกฎหมาย แล้วคุณกำลังทำหน้าที่ที่ให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อน นะคะ
ดิฉันไม่ทำดิฉันก็โดนทุบโดนตี
ดิฉันก็สงสารเนาะอันนั้นดิฉันก็สงสาร แต่ว่าก็สุดท้ายเนี่ย มันจะทำยังไงล่ะ มันเลือกที่จะให้คนอื่นเขาล้มละลายเขาเสียหายเหรอคะ ดิฉันอันนี้พูดดีๆนะ ไม่ได้ว่าอะไรคุณ ดิฉันก็เข้าใจว่าข่าวมันออกเยอะ นะคะ ว่า
คุณฟังดิฉันนิดนึงค่ะ
คน อืม
ถ้าสมมุติว่า คุณสมัครงานมาที่ฝั่งเนี้ย สมัครมาเพื่อจะมาเป็นหมอนวดแต่มาถึงแล้วต้องมาทำงานอย่างนี้ถ้าหากไม่ทำก็คือตัดมือตัดนิ้ว
อืม อืม ก็น่าเห็นใจ
ก็คือสารพัดทุกอย่างที่จะตัดได้อะค่ะ
เออก็น่าเห็นใจหนีได้ไหมคะ
แล้วคุณจะทำไงคะคุณจะยอม เสียนิ้ว
คุณหนีได้ไหม ไม่มีทางหนีเลยเหรอคะ
หนีก็คือตายค่ะ
อืมค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีค่ะหนีคือตายค่ะ
อืมเหรอคะ เออ แต่ว่ามันไม่ไหวเนาะมัน คือเข้าใจหนูนะ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจคนที่เขาเดือดร้อนด้วย
อันนี้ พี่ไปบอกคนไทยนะคะพี่ไปบอกคนไทยบอกคนที่อยู่ใกล้ตัวพี่ คือถ้ามีสายพวกนี้โทรไปก็คือไม่ต้องกดก้าวเข้ามาแค่นั้นค่ะทุกอย่างจบ
อืม อืม แล้วที่กดเข้าไปนี่เป็นยังไงคะ แล้วที่กดเข้าไปแล้วอันนี้
ก็คือเนี่ยค่ะถ้าถึง3 นาทีนะคะอีก30 วิเนี่ยถ้าถึง3 นาทีเขาก็จะดูข้อมูลของพี่เนี่ยไปทำบัญชีม้า
อืม โอเค อ่ะ งั้นขอบคุณนะคะ ต้องรีบวางแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ